นะ คุณหมามีทำอะไรครับหมามี คุณแม่ผมนี่กลัวนะ ขนาดว่าเลี้ยงชื่นใจมายังกลัวช้างนะครับ คุณเจโสเนี่ย ขี่ท่านแข็งอีกนะ มาแม่ นะครับ ซึ่งวันนี้ ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม ในช่วงของ กี่โมง 21 นาฬิกาครับผม มาดูชื่นใจกับคุณแม่ครับ คุณแม่ก็ เอาช้างกินน้ำ ครับตาม วิถีนะฮะ ชื่นใจ เรามารอดูว่า สีอ้วนบ่อนะครับผม ตอนนี้ยังไม่ให้เขานอนนอกโรงนะครับ ให้เขานอนในโรง ช้าง เฮ้ย มันดมยังคากันเนี่ย ดมเบิ้งเหม็นบ่ เรามาเป่าลมใส่เรานะ พุดปาดพุดปาดนะครับเป่าลมนี่คือเป่าลมจากจมูกนะครับไม่ใช่เป่าลมดาก ผมพิมพ์ผิดอีกแล้วเหรอ สงสัย เร่งนะครับ เร่งไปหน่อย อะไรเคโส เคโสเลยวะโอ้โหเกือบโดนแล้วครับผม กินน้ำนะเขากินน้ำเยอะ เติมพลังแป๊บ ครับเจโสเราก็ ไฟฉายส่องช้าง ชื่นใจ ก็เดินไปเดินมาเฮ้ย คนเดี๋ยวนี้ว่าวัดตหมา คนตีวัดตหมา เลี้ยงออกกับมือนะเนี่ย ยังมาดูมาดมกันอีก ชื่นใจอายุเข้า7 ปีนะครับ7เข้า8นะครับผม7ย่าง8 ปีเพราะว่าเกิด6เกิด8 มิถุนา56ใช่ไหม57 58 59 6 11 2 3นี่เห็นไหม7เข้า8 ปีนะครับ แต่ด้วย พันธุกรรมที่ มาเริ่มเทิมนะครับ ส่งเขาให้ ใหญ่ยาว ผมว่า ดีไม่ดีทันช้างสีดอนะเชือกนี้เนี่ย แต่คงจะไปแพ้ตอน เป็นสาวโตเต็มที่ก็จะออกข้างนะครับ น้องชื่ออะไรชื่อชื่นใจครับ เอาละครับไล่มานะ วันนี้เด็กเสีย มาพร้อมมาตลอดเลยบักอันนี้นี่
สอบที่นี่หลายพันระวังเด้อมันอัน มีเกาะก่อนเลยนัก ฟาดไปขั้นไหนวะ กระจกสิว่าแตก เก็บมาเร็วเก็บ เก็บมานี่ เก็บ เก็บแม่
เขากลัวหมานะครับ มันต้องรื้อออกนะครับตรงนี้นี่ นะครับ ผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดนะครับมันต้องรื้อออกนะครับ โรงช้างจะทำใหม่นะครับเพราะว่า ตอนที่ บัวบานป่วยนะครับ ก็ได้ บนบานไว้นะฮะแล้วก็เหตุบางอย่างนะครับทำให้ต้อง พูดไว้แล้วก็ต้องรื้อออกนะครับ สองล็อกนี้นะครับ จะไปทำใหม่ตรงนู้นนะเพื่อความสบายใจ เขาก็นอนปกติครับผม นอนเหมือน หมานะครับเหมือนช้าง คืนนี้ไปหาบัวไหมไปครับ เดี๋ยวไปครับผม สร้างใหม่ก็น่าจะประมาณ2ก็พูดง่ายก็เกือบทั้งหลังแล้ว ตอนที่บัวป่วย ครับ ต้องสร้างใหม่ครับแต่ว่ายังไม่ถึงเวลานะครับ ก็สักนะครับเดี๋ยวไปหาบัวบาน แล้วก็ค่อยนอนกันนะครับอีกประมาณคลิปนึง คุณแม่ก็เอานู่นเอานี่ให้กินนะ แม่โสเอาอาหารให้ชื่นใจกินนะ รอดูบัวบานได้เลยอีกประมาณ10 นาที นะครับจะไป
เอา
ไลฟ์สดบัวบานนะครับ
กินให้เบิด
เฮ้ย20 นาทีไป 4 ทุ่มพอดีครับ
กินหญ้า
ชื่นใจน่าจะระบบ ลำไส้ช่วงนี้มีปัญหา วันนี้ไป หาหมอมาแล้วหมอไปหาหมอไปทำใบขึ้นเคลื่อนย้ายชื่นใจมา เสกกลับไปนอนกับพี่สิงห์ครับผมนอนกับคุณแม่
มันก็อิ่มแล้ว
ถ้าเจ๊มาก็คงจะสร้างคอกให้เจ๊ครับ สร้างโรงให้เจ๊อีกต่างหาก อยู่พร้อมกันนะคงจะสนุกน่าดู เต็มนี่ตึบอัด
เห็นหมาเลยเห็นหมาเลย กินยาเดี๋ยวมีความสุขเลยเห็นหมา
นะครับก็ต้องทำนะครับเราได้ ลั่นวาจาไปแล้วครับ เลยต้อง ก็ทำแหละครับเขาหายเป็นปกติเราก็ทำนะฮะ แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะก็คือ สักให้เขาหายไงเขาหายแต่ว่ายังไม่ปกติ ถ้าเขาสามารถกลับมาบ้านได้อันนั้นคือปกตินะครับกลับมาแล้วก็ จะเริ่มทำนะครับเริ่มรื้อออก รื้อออกหรืออาจจะทำก่อนก็ได้ครับ แต่ตอนนี้ช่างตอนแรกว่าจะมาทำ โอ้ย ผมก็ให้ไปทำของชื่อเลิฟ กับพอดีมีลูกช้างเกิดใหม่ก็เลยไปทำ ของลูกช้างเกิดใหม่ก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยมาว่ากันทำเรื่องลง คุณแม่เป็นเข้เหรอคะ เข้จระเข้เจ๊ครับเจ๊โส
กินอิ่ม
กินหญ้า เพกบ่แม่
ไหมยาเป็นเพื่อนแล้ว
โอ้โห วันนี้คนดูแปลกๆครับรออีกประมาณ20 นาทีนะครับผม4 ทุ่มจะไปไลฟ์สดบัวบานนะผม ก่อนนอนนะฮะ ตายแล้วทำตายแล้ว สงบ สงบนิ่งนะทั้งหมด เฮาอะไรกันนี่ เป็นโรคติดต่อป่ะ โอ้ยหาผัวให้แน่สิว่าสิเนาะ พรุ่งนี้เช้านะครับจะ ไปถ่ายไอ้ทองเขาจะพาไอ้ทองเดินเล่นนะ ไอ้ทองลูกพ่อนะ6 โมงเช้านะครับน่าจะไม่ได้ไลฟ์สดหรอกครับ เผื่อมันมีอะไรที่ รุนแรงนะเผื่อไอ้ทองวิ่งอะไรนู่นนี่นั่นนะ จะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไอ้ทองมาให้ดูนะครับ ไอ้ทองลูกพ่อ ในคลิปนี้ก็ฝากเท่านี้นะครับแบตเหลือ 10% เดี๋ยวมันจะตัดไปนะฮะจะพาไปดูบัวบานบัวของเรานะครับผม สวัสดีครับ